อาวุธทั้งหมดในเกมคุณยาย Granny ภาคที่1อันดับที่1 shotgun การที่เราจะได้ shotgun เราต้องไปหาชิ้นส่วนทั้งหมด3ชิ้นมันเป็นชิ้นส่วนปืน shotgun แต่ตอนนี้เราก็ต้องอย่าให้คุณยายจับได้เมื่อเราได้ชิ้นส่วนชิ้นแรกมาเราก็ต้องรีบวิ่งลงไปที่โรงรถจากนั้นเราจะพบแบบแปลนของปืนเราต้องนำชิ้นส่วนทั้ง3ชิ้นมาประกอบให้ครบแล้วเราก็จะได้ปืน shotgun มาตอนนี้เราได้ชิ้นส่วนที่2มาแล้วเราก็ต้องรีบวิ่งไปที่โรงรถเลยคราวนี้ก็เหลืออีกแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นมันคือปลายปืนของ shotgun เมื่อหาครบทั้งหมด3ชิ้นเราก็ต้องรีบวิ่งไปที่โรงรถเหมือนเดิมแล้วก็นำมาประกอบที่แบบแปลนปืนของเราคราวนี้ก็เป็นอันสำเร็จเรียบร้อยปืน shotgun ประกอบเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็หยิบกระสุนได้เลยไม่ว่าจะเป็นผีคุณยายหรือว่าสัตว์ประหลาดปืน shotgun นี่ก็ยิงจนเดี้ยงเป็นไงล่ะ เอ๊ะ เอานิ่งเลยเหรอเจอปืน shotgun แล้วนิ่ง อย่าขวางทางครับอย่าขวางทางลงไปครับลงไป เฮ้ยยายลงไปสิ บอกแล้วให้ลงไป
ถึงแม้ว่าลูกคุณยายที่ถูกจับมัดเอาไว้ปืน shotgun ก็ยิงจนเดี้ยง
เป็นไงโหดไหม
แม้แต่กาก็ยังเดี้ยง
กา เป็นไงขนร่วงเลยครับ
แต่ขอบอกเอาไว้นะว่าปืน shotgun ไม่สามารถที่จะยิงคุณยายแมงมุมผู้เป็นอมตะได้
ไม่เชื่อก็ลองดูสิว่าฉันเป็นอมตะตัวฉันเป็นอมตะโอ้โอ้โอ้โห อมตะยังเจ็บ
ทางที่ดีเราอย่าไปยุ่งกับคุณยายแมงมุมดีกว่าหนีดีกว่าเร็วความร้ายกาจของปืน shotgun ยังไม่หมดแค่นี้ปืน shotgun ยังสามารถที่จะยิงแมงมุมที่อยู่ใต้หลังคาได้อีก
เจ้าแมงมุมใต้หลังคาฉันจะจัดการแกเดี๋ยวนี้ล่ะฉันจัดการแกด้วยปืน shotgun อ้าวทำไมมันไม่มาล่ะ
หรือว่ามันกลัวกระสุนปืน shotgun กันแน่ถ้าอย่างนี้ต้องจัดการด้วยปืน shotgun ต้องซ้ำอีกรอบต้องซ้ำอีกรอบกระสุนเยอะนี่ไงเจ้าแมงมุมผี เรียบร้อยกลายเป็นซากแมงมุมขยุ่มหลังคาไปเลยอันดับที่2หน้าไม้ปืนยาสลบอาวุธสุดโหดที่ใช้ในการล่าสัตว์เป็นปืนยาสลบที่แม้แต่กระทั่งวัวควายก็ยังล้มการที่เราจะค้นหาปืนยาสลบนั้นเราต้องใช้กุญแจ weapon key เท่านั้นในการเปิดตู้หน้าไม้ยาสลบหน้าไม้ยาสลบจะมีลูกกระสุนทั้งหมด3ลูกไม่ว่าเราจะยิงไปกี่ครั้งลูกกระสุนก็จะไม่มีวันหมดแต่ขออย่างเดียวห้ามทำหายเท่านั้นก็ยังสามารถใช้ได้เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นกล่องไขควงที่อยู่ด้านบนปืนหน้าไม้ก็สามารถที่จะยิงให้มันร่วงลงมาได้
โอ้โหโคตรเท่
หรือแม้กระทั่งสัญลักษณ์สีแดงที่อยู่ในห้องใต้ดินก็สามารถที่จะยิงได้อย่างง่ายดายโอ้โห
เท่จัดเลยครับไงเปิดละ
ปืนหน้าไม้ยาสลบยังสามารถที่จะจัดการคุณยายได้อีกนะจะบอกให้
นี่ปากกลางหัวใจเลยครับโอ้โหสลบครับยายเป็นหุ่นครับยายผมว่ายายนอนตรงนี้ไม่ดีนะยายควรไปนอนข้างล่างเลยครับยายนอนข้างล่างสะดวกกว่ายายนิ่มด้วยครับข้างล่าง
สลบสลายกันเลยทีเดียวแต่ทว่าปืนยาสลบนั้นไม่สามารถที่จะทำลายผิวของกาได้
ยกาทำไมยิงไม่เข้านี่กานายเป็นซุปเปอร์แมนหรือเปล่า
อย่าทำลูกฉันนะ
คุณยายยังไม่เข็ดอีกเหรอนี่แน่ฉีดยาหน่อยนะครับยายเป็นยังไงล่ะสำหรับปืนยาสลบของเรา
อยู่ๆยายก็ง่วงแบบไม่มีเหตุผล
ความร้ายกาจของปืนยาสลบของเรายังไม่หมดเพียงเท่านั้นยังสามารถที่จะยิงลูกคุณยายจนหน้าหันได้โอ้โห
ถึงกับหน้าหันเลยครับลูกคุณยาย
และก็เป็นอีกครั้งที่ปืนยาสลบก็ไม่สามารถที่จะทำลายคุณยายแมงมุมได้
ไม่สนสถานยายหรอกยายสักมา
ถึงแม้ว่าปืนยาสลบของเราจะทำลายคุณยายแมงมุมไม่ได้แต่ลูกของคุณยายแมงมุมล่ะเราจะต้องจัดการได้อย่างแน่นอน ออกมาเลยเจ้าลูกคุณยายแมงมุม
ต้องเจอปืนยาสลบของฉันนี่แน่โอ้โห เดี้ยงเลยครับ
อันดับที่3แผ่นแช่แข็งการที่เราจะได้แผ่นแช่แข็งเราต้องหาวิธีจัดการป้ายสัญลักษณ์สีแดงที่ขวางประตูเอาไว้อยู่และเราก็จะได้แผ่นแช่แข็งมาจากนั้นอย่าลืมไปทักทายที่กะโหลกด้วยล่ะ
สวัสดีโทษทีหัวพี่หลุด
ความร้ายกาจของแผ่นแช่แข็งไม่สามารถที่จะแช่แข็งกาได้นะจะบอกให้เป็นไงโอ้โห
แข็งเราแทนเลยครับสวยแล้วครับ
กายังหัวเราะเยาะแต่ความร้ายกาจของแผ่นแช่แข็งยังไม่หมดแค่นั้นถ้าโยนลงไปที่พื้นแล้วใครมาเหยียบแล้วก็
โอ้โห นั่นมันอะไรนั่นมันหัวหลุดใช่ไหม
คุณยายหัวหลุด
แล้วหัวคุณยายไปไหน
หัวคุณยายไหลมานี่แล้ว
โคตรโหดเลยแผ่นแช่แข็งหัวกลิ้งเลยครับหัวกลิ้ง
แต่เรื่องที่แปลกก็คือเมื่อเราวางแผ่นแช่แข็งขณะที่ลูกคุณยายกำลังคลานมาปรากฏว่า
แผ่นแช่แข็งของเราหายไป ยายครับยายเอาแผ่นแช่แข็งของผมไปไหนครับยาย แผ่นแช่แข็งหาย
อ๋อยายเขี่ยมันไปข้างล่างลงไปเอาละกันอย่าเอาแผ่นอะไรมาเล่นยายยายไม่ชอบ
อ๋อยายเอามาข้างล่างเหรอครับแล้วยายทิ้งลงมาทำไมตรงนี้ โถเอ้ยแผ่นแช่แข็งของเรา
และอีกเรื่องประหลาดอีกอย่างนึงก็คือแผ่นแช่แข็งของเราเมื่อเราเอามาวางไว้ที่หน้าคุณยายแมงมุมผู้เป็นอมตะก็ไม่สามารถที่จะจัดการคุณยายแมงมุมได้อีกตามเคย
แถมแผ่นแช่แข็งก็หายไปด้วยถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนแล้วนะครับยายแมงมุม
และอีกหนึ่งสิ่งที่เราไม่ควรทำก็คือการที่เราเอาแผ่นแช่แข็งมาวางไว้ที่หน้าลูกคุณยายแมงมุมซึ่งไม่รู้ว่าลูกคุณยายแมงมุมมันจะวิ่งไปทางไหนต่อให้เราวางเอาไว้แมงมุมมันก็ไม่ไปเหยียบมันเลือกที่จะมากัดเราแทน
ลูกคุณยายแมงมุมโคตรฉลาดเลย
อันดับที่4สีสเปรย์ถ้าหากว่าเราพบรีโมทที่มันมีปุ่มอยู่ปุ่มเดียวนั่นแหละมันคือรีโมทห้องลับที่อยู่ห้องใต้บันไดข้างล่างซึ่งห้องนี้มันได้ถูกล็อกเอาไว้ด้วยรีโมทเมื่อเรามาถึงห้องใต้บันไดก็ทำการกดสวิตช์จากนั้นไฟสีแดงก็จะเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวแล้วเราก็จะพบกับสีสเปรย์ความอันตรายของสีสเปรย์ถ้าเราฉีดใส่หน้าใครก็จะทำให้คนนั้นแสบตาไปอย่างรุนแรงเลยเชียว
อ้าวยายหาตั้งนานมาให้ยายตีซะโอ้ โอ้ยโอ้ยทำไมยายใส่ตาอย่างนี
แต่ค้วามร้ายกาจของสีสเปรย์มันจะอยู่ได้แค่พักเดียว
เพราะฉะนั้นเราต้องตามฉีดไปเรื่อยๆจนกว่าตาคุณยายจะมองไม่เห็นแล้วกันนะครับ
โอ้ยแสบตาเหลือเกินเลยโอ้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 ยแสบตา
ยายครับยาย อ้าวยายเดทครับยายเดทยายเดี้ยงเอา
ยายเดี้ยงครับทุกคน
โอ้ยยายอย่าหลับอย่าหลับอย่าหลับเอ้ยแสบตาอีกแล้ว โอ้ยไม่อยากเดินผ่านเดี๋ยวนะอะไรอ่ะโอ้ยแสบตาแสบตา ทำไมมันแสบตาอะไรขนาดนี้เนี่ย
แต่ว่าการใช้สีสเปรย์ในแต่ละครั้งอย่าลืมนับจำนวนการใช้ด้วยล่ะเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัด